โอเคนะผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมที่จะมา สอนทำไงให้ยิงคมขึ้นนะผม ก็ส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนเล่นเก่งครับ แต่ว่า win rate ผมก็เยอะอยู่ ก็เกือบ70เปอร์นะผม ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากอะก็เยอะกว่า ปกตินะผม นิดนึงนิดนึง ก็ผมจะมาสอนว่าเล่นไงให้ แบบยิงคมขึ้นอะไรอย่างงี้ผม rank ผมก็ไม่ได้สูงนะผมเพิ่งตกมาจาก Plat เลย ขั้นแรก ที่อยากแบบยิงคมๆเลยนะผม ให้เราทำการหาปืนที่ชอบนะ <coughs> นี่เลย แต่ว่าคนที่อยากยิงคมก็อาจจะเป็นคนที่เล่น snipe ใช่ไหม พวก Assault แล้วก็ Burst Permafrost อะไรเงี้ยปืนพวกเนี้ย ไม่ก็แบบพวกธนูอะไรก็อยากอาจจะอยากยิงคมเพราะว่าปืนอื่นมันไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่นะ มีพวกเพนบอลอะไรเงี้ยขั้นแรกเลยคือ ผมแนะนำ เป็นการ ย้าย sensitivity นะผม sensitivity เนี่ยอย่าทุกคนอย่าไปปรับตรงนี้นะผมตรงไหนวะนี่นี่นี่ ตรงนี้ผมอย่าไอ้นี่ครับผม sensitivity เนี่ยอย่าไปปรับนะผมไปปรับตรงอื่นนะนี่มาปรับตรงนี้ ก็ ESC นะผมแล้วก็เข้า setting นะเนี่ยปรับตรงนี้ camera sensitivity ปรับตรงนี้เอานะผม <coughs> จะเล่น Molotov นะผม รอบคิดบางตา ก็อาจจะเรียนรู้ movement basic อะไรอย่างนี้ก่อนนะผมแล้วก็ค่อยมาฝึกยิงนะ การยิงเนี่ย วิธีได้เปรียบในการ peek นะผม ถ้าเราสมมติเรารู้ว่าศัตรูจะโผล่มาตรงไหนให้เรายิงไปก่อนเลยนะผม ถึงเราจะไม่เห็นนะเราก็ยิงไปก่อน แล้วก็ยิงไปก่อนเลยนะผม ว่ากระสุนเรายิงโดนก่อนแน่นอนนะ สมมติว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะ <coughs> มันสามารถขึ้นมาที่สูงได้นะผม ฝั่งตรงข้ามจะอยู่บนเนี้ย เวลาเราเปิด map มาใช่ไหม แล้วก็อาจจะต้อง dash ขึ้นอะ เรา dash ก็ยิงเลยนะผม ก็อย่าเพิ่งแบบ dash แล้วกว่าแบบควักปืนอะไรอย่างงี้นะเดี๋ยว dash ไปแล้วยิงเลยนะผม ถ้าแบบศัตรูอยู่ข้างบนด้วยเหมือนกันนะ <coughs> ซึ่งตอนนี้จริงๆเกมมัน ต้องมี movement ด้วยนะมันต้องมีหลายอย่างนะมันต้องมี game sense movement อะไรเงี้ย แล้วก็การ ส่วนในการเล่น Aim Lab นะผม ถ้าถามว่ามันช่วยไหมมันช่วยนะ ถ้าเราเลือก playlist ให้มันถูก สำหรับเกมนะผม ไม่ใช่ไปยิง grid shot อะไรเงี้ย ไม่ผมไม่ได้ว่า grid shot ไม่ดีนะผม แต่ว่า grid shot มันไม่ได้ช่วยให้เรา พัฒนาขึ้นดีกว่า อะไรอย่างนี้อาจจะพัฒนาขึ้นสำหรับบางคนผมแต่มันพัฒนาช้านะ <coughs> จริงๆเป้าหมายของ grid shot เนี่ย grid shot เอาไว้ให้เราคุ้นชินกับเมาส์นะผมแนะนำให้แบบเล่นสนุกสนุกดีกว่า ไม่ต้องไปจริงจังกับ grid shot มากนะ ถ้าคุณจะเล่น grid shot นะผม โอเคผมสำหรับ Aim Lab ที่ ผมใช้นะผมในการเล่นนะครับ ก็จะเป็นนี่นะ Primi Expose นะ ก็มันสามารถแชร์ลิงก์ได้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็อันเนี้ยมันจะเป็น เล่นแบบ มีทั้ง warm tracking แล้วก็มีเอาไว้ relax ด้วยนะครับผม มีหลายแบบนะสำหรับ playlist นี้นะผม อันแรกจะเป็น tracking นะผม นี่นะ เนี่ย tracking แล้วก็ tracking ไป ผมก็เล่นยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ก็จะมี เดี๋ยวผมให้ดูอันที่สอง อันนี้จะเป็น ยิงแบบ3 นัดนะผม นี่นะ เนี่ยยิง3 นัดแล้ว เปลี่ยนเป้านะ ประมาณนี้ ก็อันต่อไปจะเป็น ยิงแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผม เป็นระดับหัวนะอันนี้ไว้ relax นะผม นี่นะ ยิงไว้แล้วมันก็จะขยับซ้ายขวาซ้ายขวาสุ่มนะผม ยิงไม่ค่อยโดนเลย ประมาณนี้ อันนี้ก็ <coughs> relax เหมือนกันนะผม เป็นการยิง เป็นการ micro adjustment นะครับ อันนี้นะ เป็นยิงเป้าเล็ก ก็เนี่ยแบบยิงไปเรื่อยๆนะผม เห็นปะ นี่ประมาณนี้นะผม ก็มีประมาณนี้ผมสำหรับการ warm ผมนะ แนะนำให้เล่นประมาณ <laughs> แนะนำให้เล่นประมาณรอบหนึ่งครับ หรือ2 รอบนะ ก่อนเล่นทุกๆวัน หรือว่าจะมาฝึกกันได้ ลองเล่นไปเรื่อยๆนะผม ประมาณนี้ RPG 70 RPG 70
ขอเวลาแบบ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยทำไมมันเห็นกูว่า เฮ้ยศพกูเฮ้ย เข้า15อยู่วะทำไมมันเบาจังอะ มึงรู้ว่าเมื่อกี้กูหันกูสะบัดสุดขอบอะหันแค่ประมาณ1 องศาอะ
1 องศา มวยตั้งอะไรวะ
เผื่อไปปรับความเร็วให้มันต่ำมาก
ไอคนที่มีหมวกโลมีหมวกโล โอ้มันสแปมได้วะ
โอ้ เดี๋ยวยาง
เอ้ยมันคอนไฟกู
ปวดหัวว่ะ
อยู่ไหนวะ อุ้ย อย่า reload โอ้ยสแปมโอ้ยสแปม อุ้ยเหี้ยไม่โดนเลยว่ะ
โอ้ยมันชิ่งเยอะอย่างวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มาเลย
เด็กน้อยหยัดเลยของเด็กน้อยหยัด โอ้ เหี้ยแต่ละอย่างโอ้
ได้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 
แอมกันได้ ดึงกูดึงเมธคิดดึงดึงดึง เนี่ยได้แล้วได้แล้วกูออกเล่นเลย ได้แล้วกูออกล่า
โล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 
นี่ได้แล้วกูออกล่า
สวย
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
โอ้กูโดนยิงก่อนว่ะใช่ มันสแปมกูอีกแล้ว
เฮ้ย 90 ตัวหนึ่ง ผู้ชาย90ผู้ชาย90
แม่งกูชายสองคนไม่ใช่เหรอ
ตัวหนึ่งผู้หญิงไม่ใช่หรอ
อ๋อเหรอเฮ้ยหลังกูหลังแหก นี่สแปม ไปมาพันเลือดเท่ากันเลือดเท่ากัน
ฮะ เอ้า นี่ไม่โดนเลยว่ะเอ้ย
มันต้องคนละตัวมึงต้องอีกตัวหนึ่งกูต้องอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย12ว่ะ
แม่งพุทด้วยกันวะ โอ้ยโดนสแปม
พยายามอยู่พยายามอยู่ ไม่เห็นกูไม่เห็นกูเฮ้ยไอ้เหี้ยเน็ต
เออเป็นโรคอะไรมันชอบเล่นหนังกระติกวะเฮ้ย ไป มีฮิวมันอ่ะ
ว้าวกูจะโดดสูงทำไมเล่า
โอ้ยสแปมเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำศพเฮ้ย
เข้าสู่โหมดเยเข้าสู่โหมดเยพูดแค่นั้นแหละ เฮ้ยเผื่อพับจอกลับ
โอ้มึงคอสไฟกันสวยจังอ่ะ
โอ้มันเล่นมันเป็นแต่หนังสติ๊กง่ายอยู่วะเฮ้ย
เออมึงเล่นโอ้โห
ปืนเด็กน้อยชิบหายนี่
โอ้ย มันมีเยอะอะเพื่อน แทบจะไม่จำกัดอะ แล้วมันพ้นมาด้วยกัน ตายตายหนึ่ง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 
บินไปไหนบินไปไหนบิน
กูจะตายกูจะตายกูจะตายสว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 ย
บินไปไหนบินไปไหน บินไปไหน
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์ไม่คิดไงดีวะไอ้สัตว์เหี้ยไม่ออกเลย
เออตอนนี้รักฉัน เธอจะเชื่อหรือไม่ มีไหมราคาอยู่ไหมแบบเฮ้ยไอ้
เอ้ยไอใส่หมวกโลใส่หมวกโล
จะไม่ไว้ไงก็ตาม
ใส่หมวกตายใส่หมวกตายเอ้ยเรา2-1เรา2-1เอ้ยตรงกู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 
ไม่ตอบ เจอเมื่อเธอไม่ปล่อย หรอก
แป๊บมึงเทมึงเทไปก่อน
ความ
กูรีเลือดสวยสวย
เด็กจะฟัง
หนังกระติกหนังกระติก